ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง มีการดำเนินงานตามโครงการ ห้องสมุดก้าวล้ำนำการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ตามรูปแบบโมเดล ABP Smart Library ซึ่ง A Academic หมายถึงส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ B Behavior หมายถึงส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมอันพึงประสงค์ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน P Perfect หมายถึงส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบในทุกด้านและก้าวทันต่อความเป็นพลโลกในศตวรรษที่ 21 S Supervision มีการกำกับดูแลให้คำปรึกษา แนะนำ และบริการที่เป็นเลิศ M Manageable หมายถึง มีระบบบริหารด้านสื่อ วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงสภาพแวดล้อมในห้องสมุดที่จำเป็นต่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสม A Accessible หมายถึง สามารถเข้าถึงแหล่งความรู้ต่างๆ ของห้องสมุดได้ผ่านช่องทางออนไลน์ R Real Time Interactive หมายถึง นักเรียนสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นผ่านเทคโนโลยีภายในห้องสมุดได้ T Technology หมายถึงให้บริการด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย Library หมายถึงห้องสมุด และภายใต้โมเดล ABP Smart Library การดำเนินงานห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ภายใต้โครงการห้องสมุดก้าวล้ำนำการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ 21 ได้มีการดำเนินการดังนี้ ด้านสภาพแวดล้อมบรรยากาศและครุภัณฑ์ห้องสมุด ห้องสมุดโรงเรียนอนุบาลบ้านแพง ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม สะดวกในการเข้าใช้บริการ มีการออกแบบและตกแต่งอย่างเหมาะสมและสวยงาม มีเครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ที่รองรับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศของห้องสมุด มีคอมพิวเตอร์เพื่อการสืบค้น และคอมพิวเตอร์เพื่อการปฏิบัติงานกับการปฏิบัติงานของบรรณารักษ์และการใช้บริการ ด้านการบริหารจัดการห้องสมุด มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานห้องสมุด และแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานห้องสมุดที่ชัดเจน มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ขอบเขตการดำเนินงาน และมีผู้รับผิดชอบงานที่ชัดเจน ได้มีการจัดทำแผนงานโครงการพัฒนาห้องสมุด ที่มีการกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์ แผนการดำเนิน และการจัดสรรงบประมาณที่ชัดเจน สอดรับกับแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน มีการประเมินผลการดำเนินงาน และนำผลการประเมินมาใช้เพื่อการวางแผนในการพัฒนาห้องสมุดต่อไป ด้านปริมาณและคุณภาพของหนังสือ สื่อสารนิเทศ ห้องสมุดมีหนังสือเพียงพอ จำนวนหนังสือและสื่อสารนิเทศ เฉลี่ย 20-25 รายการ ต่อนักเรียน 1 คน ได้แก่ หนังสือตำรา หนังสืออ้างอิง หนังสือส่งเสริมการอ่าน นวนิยาย สื่อดิจิทัล โสตทัศนวัสดุ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ทันสมัยสอดคล้องกับหลักสูตร และความต้องการของผู้ใช้บริการ ด้านการจัดระบบหนังสือและสื่อสารนิเทศ มีการจำแนกประเภทหนังสือและสื่อสารนิเทศอย่างชัดเจน โดยมีการวิเคราะห์และจัดแบ่งหมวดหมู่ตามเนื้อหาวิชา ด้วยระบบมาตรฐานสากล มีการจัดเตรียมทรัพยากรสารสนเทศที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตร ด้านการใช้เทคโนโลยีกับงานห้องสมุด มีคอมพิวเตอร์ในการบริหารและปฏิบัติงานห้องสมุด ใช้ระบบห้องสมุดอัตโนมัติในการบริหารงานห้องสมุด จัดการฐานข้อมูล สืบค้นสารนิเทศ และบริการยืม คืน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้านการจัดบริการห้องสมุด มีจัดทำระเบียบการใช้ห้องสมุดและตารางการใช้ห้องสมุดที่ชัดเจน มีการบริการยืม คืน หนังสือ และจัดเก็บสถิติการใช้บริการเชิงรุก และมีการบริการสืบค้นสารนิเทศจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์และอินเทอร์เน็ต ด้านความร่วมมือระหว่างครูผู้สอนและครูบรรณารักษ์ในการจัดการเรียนการสอน ครูบรรณารักษ์ให้ความร่วมมือกับครูผู้สอนในการเตรียมหนังสือและสื่อสารนิเทศ ประกอบการสอน การคัดเลือกหนังสือและสื่อสารนิเทศ ประกอบการเรียนการสอน ครูผู้สอนและครูบรรณารักษ์มีการวางแผนการเรียนการสอนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้ห้องสมุดเป็นแหล่งเรียนรู้ อีกทั้งครูผู้สอนยังมีส่วนร่วมในการประเมินผลการใช้ห้องสมุดด้วย ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับครูผู้สอนในรายวิชาต่างๆ มีแผนการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อย่างหลากหลายและต่อเนื่องมีการประเมินผลการจัดกิจกรรมที่ส่งผลให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และมีการนำผลการประเมินมาใช้ในการวางแผนพัฒนากิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านต่อไป ด้านนักเรียนมีทักษะในการสืบค้นสารนิเทศ นักเรียนสามารถค้นหาสารสนเทศที่ต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถตัดสินใจเลือกสารสนเทศที่เข้าถึงได้อย่างถูกต้อง นักเรียนสามารถสรุปเรียบเรียงแนวคิดจากสารสนเทศที่ค้นพบ และสรุปองค์ความรู้จากการศึกษาค้นคว้าได้ นักเรียนมีนิสัยรักการศึกษาค้นคว้าและการอ่าน นักเรียนเข้าใช้ห้องสมุดและยืมหนังสือสื่อทรัพยากรสารสนเทศอย่างสม่ำเสมอ นักเรียนร้อยละ 80 สนใจเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และจำนวนนักเรียนเข้าใช้ห้องสมุดร้อยละ 20 เฉลี่ยต่อวัน นักเรียนสามารถสรุปสาระสำคัญและบันทึกการอ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีการอ่านที่เหมาะสมกับระดับชั้น ตามเกณฑ์การอ่านหนังสือขั้นต่ำที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด โดยเปิดให้บริการในวันที่นักเรียนมาเรียนแบบออนไซต์ทุกวัน ซึ่งในสถานการณ์ที่มีโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 อย่างเช่นปัจจุบันนี้ การเรียนส่วนมากของนักเรียนจะเป็นแบบออนไลน์และออนแฮนด์ ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติของเราก็ได้ปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมในการใช้บริการห้องสมุดให้เป็นไปตามบริบทและสถานการณ์ ภายใต้ความปลอดภัย โดยเปิดให้บริการในวันที่นักเรียนมาเรียนแบบออนไซต์ทุกวัน